I know I would be nothing without you.
บ่ บ่ทันเห็นเลย เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อยู่ในนั้นติ
เฮ้ย
คือเห็นก่อนผู้ล่ะ
เอ้า กับผู้บ่เห็นเนาะ กับผู้บ่อยากเห็นเนาะ ก็ไงเห็นก่อนไง
เจอแล้ว พี่เจอ พี่เจอ ได้ติ เห็นติ ได้แล้วปูคาบ
ได้แล้ว
ใช่
อะ
ใช่
คือบ่จับ ว่า จับได้ไหมเว้ย
บ่อยากเห็นเลยครัว มันคือบ่อยากเห็นเลยเด้ กินมั่ง
แล้ว
ใส่ ใส่หยังล่ะ ใส่หยัง
เอิ้นหยัง
เขียด กบ จับเอาติล่ะ
ทำมันเลย